วัสดีครับพ่อน้องมีบุญนะครับ ก็เดี๋ยววันเนี้ย ก็จะมาอัปเดตอาการมีบุญ ก่อนที่ วันเสาร์ ที่ถึงนี้ก็ครบ สามอาทิตย์แล้ว สามอาทิตย์แล้วก็ มีบุญก็ ตั้งแต่วันแรกจนมันถึงวัน ยี่สิบเอ็ดวันแล้วครับ ก็ มีแนวโน้มที่เขาดีขึ้นครับ ดีขึ้น จากวันแรกเลยเนาะ ที่แบบ หายใจหืดหอบหายใจไม่ดีปอดไม่ดี ก็พอมาเนี่ยครบ ครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วครับ ก็ ยังรักษากันต่อเนื่องอยู่ครับ ยังรักษากันต่อเนื่องอยู่ ก็ ล่าสุด ล่าสุดเพิ่งตรวจเลือดไปเมื่อวันพุธ ค่าเม็ดเลือดแดงก็ยังคงที่ครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง เหมือนเดิม แต่เม็ดเลือดขาวเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงครับ ล่าสุดก็ขึ้นเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน จาก สองหมื่นสองพัน ก็คือเหมือนแบบ ภายในเขายังมีการอักเสบอยู่อะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องท้องอืด เรื่องลำไส้ ที่ไม่บีบตัว กระเพาะที่ไม่บีบตัว เพราะว่าแบบ พอใส่มีอาหารเข้าไปแล้วทำให้แบบ ไม่ค่อยย่อย ทำให้เกิดมีแก๊สในกระเพาะ มี อาการท้องอืดครับ ตอนนี้คุณหมอก็กำลังกำลังรักษาอยู่ แต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยพอ ตอนเนี้ยมีบุญเขาไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องให้ออกซิเจนแล้ว แต่ก็อยู่ในตู้เหมือนเดิม ยังมีลมยาอยู่ ไม่ต้องให้ออกซิเจนแล้ว เขาก็ได้ออกมา เดินเล่นข้างนอกแหละ เข็นรถ เข็นรถข้างนอก พ่อก็พาเข็นรถ เขาก็ดีใจอยู่นะครับ ดีใจ ดีใจมาก พ่อก็ดีใจ ที่แบบ ได้ ได้พาเขาออกมาข้างนอกมั่ง วันแรกที่ได้อุ้มเขา ขอคุณหมอเขาได้อุ้มก็ร้องไห้ ดีใจ ดีใจที่ ดีใจ ที่ร้องไห้เพราะดีใจครับ แล้วพออีกวันนึงใช่ไหม อีกวันนึงอ่ะ มีบุญได้ออกมาเหมือนกันครับ ได้ออกมา วันแรกออกจากออกห้อง ไอ ซี ยู ออกมานั่งมาเยี่ยมข้างนอกได้ เขาก็ดีใจ เขาก็มีแบบร้องไห้เหมือนกัน น้ำตาคลอคลอ แล้วต่างคนผลัดกันดีใจ ทีนี้พอเขา รู้สึกว่าเขาได้ออกมาข้างนอก ทุกวัน ทุกวัน เวลาที่เรามาเยี่ยมใช่ไหม เขาก็แสดงอาการที่แบบว่า เขา เขาเขาก็แสดงอาการที่ที่แบบว่าเขาแข็งแรงนะ เขา พยายามที่จะเดิน เขาแสดงพฤติกรรมให้เราเห็นว่าเขาแข็งแรงเขา อะไรอย่างเงี้ยร้อง อยู่ที่โรงพยาบาลนะ เขาร้องตั้งแต่เขาออกมาจากตู้ห้อง ไอ ซี ยู โดยที่ไม่ต้อง ให้ออกซิเจน เขาร้องทุกวันเลยร้องเหมือนแมวปกติทั่วไป ทั้งๆที่จริงๆแล้วอยู่บ้านเขาไม่ค่อยร้องไม่ร้องเลยด้วยซ้ำน้อยมากที่จะได้ยินเสียงมีบุญร้อง แต่ทีเนี้ยพอมาอยู่โรงพยาบาลเหมือนแบบเขาคงอยากกลับบ้านแหละ เขาคงอยากกลับบ้านแล้วเราก็อยากให้เขากลับบ้านแหละ <laughs> เบื่อโรงพยาบาลแย่ ก็
ชื่นใจ ชื่นใจเออชื่นใจเหมือนกันนะชื่นใจเหมือนกันอ๋ออย่าให้น้ำลายออกมานะขอให้หาย ขอให้หาย เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วครับผม ถามหมอแล้วพ่อถามหมอแล้ววันเสาร์วันเสาร์ลูก วันเสาร์นะวันเสาร์
แต่ก็ไปเยี่ยมเขาทุกวันแต่ก็ไปเยี่ยมเขาทุกวันเหมือนเดิมครับเขาก็ดีใจแหละ แต่ถ้าผลเลือดวันเสาร์เนี่ยไม่ดี ก็ ก็ต้องอยู่ต่อครับก็ต้องอยู่ต่อ เพราะว่าถ้าออกจาก ไอ ซี ยู แล้วอะ จะกลับเข้ามาอยู่ ไอ ซี ยู เหมือนเดิมก็ต้องมันก็ต้องมีตู้แล้วก็รอรอคุณหมอเขาประเมินด้วยว่าอันตรายขนาดไหนถึงจะต้องได้อยู่ แต่ถ้า พอตอนนั้นคุณหมอเขาให้ ให้มีบุญเริ่มกินแล้ว เริ่มกินทางปากโดยป้อนใส่สลิง เขาก็ไม่มีสำลักนะ คุณหมอบอกไม่มีสำลัก แต่ก็ ถ้าป้อนใส่ปากแล้วมันแต่มันเขารำคาญสายสายใส่อาหารไง เวลาแบบเราจับเขาตั้งมันเหมือนจะอุ้มเขาก็จะพยายามเอาหน้าดัน ดันตรงขอบดันอะไรเงี้ยให้มันสายมัน เขาคงรำคาญ <laughs> แต่ถ้าเอากลับไปแล้วแบบป้อนสลิงเนี่ยที่บ้านก็ได้อยู่นะแต่ปัญหาก็คือ มีบุญจะต้องทานยาเยอะ อืม มีบุญจะต้องทานยาเยอะแล้วก็ต้องทานให้ครบด้วย เพราะว่าถ้าไม่ครบเดี๋ยวเขามันก็เหมือนแบบขาดยา ทีเนี้ยพอเราไปเริ่มต้นใหม่ มันก็เหมือนแบบวนลูป มันก็เหมือนกับวนลูปอะพอเหมือนจะดีจะดีกลับบ้านแล้วทีเนี้ยแย่ลงก็กลับมาอีกทีเนี้ยมันก็ไม่ไม่หายขาดสักที ก็เข้าใจคุณหมออยู่ครับเข้าใจคุณหมออยู่ ก็อยากกลับบ้านเนี่ยก็เตรียมตัวแล้ว พ่อก็ เตรียมตัวเก็บของก็เดี๋ยวจะไปรับมีบุญ <laughs> ตั้งใจจะไปรับมีบุญก็อยากให้เขาหายอยากให้เขาหาย ก็หวังว่าเนี่ย ถ้าวันนี้ตรวจเลือดวันสุดท้ายวันวันเสาร์ใช่ไหมก็ถ้าไม่ ไม่ต้องให้เลือดหรือค่าเลือด ปกติอย่างเงี้ยคุณหมอเขาจะไม่โทรมา อันนี้ก็รอรับ รอรับ รอรับโทรศัพท์เผื่อคุณหมอจะโทรมาถ้าโทรมาก็คือต้องต้องให้เลือด เขาก็คงจะดีใจผมก็ดีใจแน่นอนได้กลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูรักษาเอาดูแล ตาม ที่คุณหมอบอกเอาครับ ก็ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้มีบุญด้วย มีบุญแต่ผมบอกมีบุญตลอดนะครับว่าพี่ๆมาให้กำลังใจมีบุญ เยอะมาก คอยสนับสนุนมีบุญก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้มีบุญครับ คอยติดตามมีบุญคอย แชร์เรื่องราวของมีบุญ <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านจริงๆก็จะมาอัปเดต ตอนนี้เตรียมตัวที่จะไปรอ ถึงเวลาก่อนบ่ายสามนี่เพิ่งเช้า บ่ายสามถึงจะได้เยี่ยมมีบุญครับ ก็โอเคเดี๋ยว ถ้าได้กลับบ้านจะมาอัปเดตอีกที คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆอีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้วเจอกัน ที่บ้านดีกว่าเนาะโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย